อบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่แวะทักทายแวะเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ อ่า ทักทายกันยามมื้อเช้าค่ะ เป็นจั่งใดคะ หลายที่ หลายหม้องเนาะค่ะเนาะ หลายหม้องเนาะ สวัสดีค่ะ จังมือ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หลายหม้องฝนตกเนาะค่ะเนาะ ฝนตกแรงไหมคะ ฝนตกแรงไหมคะ เลิฟ ๆ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ฝนตกแรงบ่ค่ะ มื้อนี้ตกบ่แรงนะ จะไปไหน <chuckles> อยู่ร้านค่ะ ฝนตกก็เลยใส่หมวก มา <chuckles> อยู่ที่ร้านแล้วค่ะ อยู่ที่ร้านแล้วค่ะ <chuckles> มาถึงร้านแล้วค่ะ <chuckles> ใส่อบอุ่นไว้ก่อนนะคะ <chuckles> ย้านเป็นหวัด เนาะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ริน ๆ ทั้งคืนคือกันค่ะอยู่นี่ จนบ่กล้าออกมายามมื้อเช้า ๆ เพิ่งออกมาเองค่ะ เออ ก็ซาแหน่แล้วค่ะเนี่ย รินทั้งคืนค่ะ เนาะค่ะ สวัสดีทุกท่านรอบห้องค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เนาะค่ะ ก็เก็บหลักกิโลไปเรื่อยๆเนาะค่ะ มาถึงร้านแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ <chuckles> เป็นร้าน ร้านของไอ้ ดองพี่อ้อยดอกค่ะ ของย่า ย่าของหลาน นะคะ เป็นลูกสะใภ้ ลูกสาวเป็นลูกสะใภ้ ขายทุกอย่าง <laughs> อันนี้เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เป็นโต๊ะตู้เตียงเนาะค่ะ เฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายค่ะ เนาะค่ะ ที่นอน หลายอย่างค่ะ ก็เป็นร้านใหญ่หนึ่งในอำเภอหนองพอกเนาะค่ะ แต่พี่อ้อยก็ พี่อ้อยก็สิอยู่สักพักหนึ่งดอก เดี๋ยวพี่อ้อยก็ไปแล้วล่ะ <laughs> ลูกใหญ่ก่อน โอ้ ลูกหลานใหญ่จักหน่อยก่อนค่ะ หรือบ่แน่ล่ะอาจสิไปเร็วๆนี้ก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ช่วงพี่อ้อยมาอยู่ก็พี่อ้อยบ่ได้อยู่นี่ประจำเนาะ พี่อ้อยส่วนมากพี่อ้อยก็ไปเฮ็ดของพี่อ้อยอยู่บ้านเนาะค่ะ พี่อ้อยก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะค่ะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่แหละ <laughs> ค่ะ ก็สิเฮ็ด อีกจักหน่อยก็เห็นชีวิตอีกแบบหนึ่ง ชีวิตบ้านบ้านอีหลีค่ะ สาวบ้านนอก สาวบ้านบ้านอีหลีเด้อค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแรงลมบนนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะเนาะ จักหน่อยก็สิเห็นอีกมุมมองหนึ่งเนาะค่ะ <laughs> อันนี้ก็อยู่ให้สักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวเพิ่นนั่นเรียบร้อยก่อนค่อยก็สิขยับขยายแล้วเนาะ อาจจะไปเห็นสาวน้ำอ้อยเลี้ยงวัวก็ได้ <laughs> ปลูกมันปลูก <laughs> หว่านข้าวเกี่ยวข้าว <laughs> อิหยังประมาณนี้เนาะ <laughs> ว่ากันไปเด้อค่ะชีวิตคนเรา นี่ล่ะค่ะ ในช่วงนี้ก็มา เอ่อ นั่น มาช่วยเพิ่นก่อน ช่วยจักหน่อยซะก่อนเนาะค่ะ จั่งไป เพิ่นก็ขายหลายอย่างล่ะค่ะ เพิ่นเฮ็ดธุรกิจ เพิ่นเป็นคนขยัน คนดู๋ ทำได้หลายอย่างเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ